ผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าครับ วันหนึ่งเนี่ยผมกำลังไปโรงเรียน อยู่ๆเสื้อของผมก็หายไป ผมรู้สึกคันยุบยิบไปหมดทั้งตัว จนผมก้มไปดูที่บริเวณหน้าอก แล้วก็สีข้างของผม ตัวผมสั่น และขนก็เริ่มลุก ตอนที่ได้เห็นภาพรูมากมายปรากฏที่บริเวณลำตัวแล้วก็สีข้างของผม พอมองเข้าไปในรูเหล่านั้นครับ มันเหมือนกับชีสที่เต็มไปด้วยเชื้อราแล้วก็เห็ดบางอย่างที่ลามไปทั่วทั้งตัวของผม และผมก็ตื่นขึ้น และก็รู้ว่านี่มันเป็นแค่ความฝันเท่านั้น ซึ่งฝันนี้ถ้าย้อนกลับไปมันตั้งแต่ตอนที่ผมเป็นเด็กมัธยมแล้วครับ เป็นหนึ่งในฝันร้ายที่น่ากลัวที่สุด เหมือนหลุดมาจากการ์ตูนของจุนจิอิโต้ ตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่รู้จักการ์ตูนของจุนจิอิโต้ด้วยซ้ำ แล้วอะไรที่ทำให้ผมกลัวความฝันนั้นมาก ทำให้เวลาผ่านไปนับ10 ปีเนี่ย ผมยังจำความฝันนั้นได้อยู่ พอพูดถึงความกลัวมันไม่ใช่แค่เรื่องของผี ปีศาจอสุรกายแค่นั้น แต่ความกลัวมันมีหลายรูปแบบ หนึ่งในนั้นคือความกลัวที่เรากลายไปสู่บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ได้อยากเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันน่าขยะแขยง ความกลัวแบบนี้มันคือสิ่งที่หนัง Body Horror สื่อสารกับเรา คลิปนี้ติดเหลืองแน่เลย Body Horror หรือ Biological Horror มันคือ subgenre หรือประเภทย่อยหนึ่งของหนัง Horror ครับที่เล่าความสยองขวัญ ความเสียวไส้ ความเจ็บปวดเกี่ยวกับร่างกายของมนุษย์ ถ้าหนังผีอื่นๆเนี่ยมันอาจจะเล่าผีปีศาจที่มันน่ากลัว แต่หนังแบบ Body Horror เนี่ยจะแสดงภาพการเปลี่ยนแปลงการดัดแปลงต่างๆ ของร่างกายมนุษย์ ฉากที่มันเสียวไส้ที่เราได้เห็นอวัยวะต่างๆ เผชิญหน้ากับความเจ็บปวด ความสยองเกี่ยวกับร่างกายใน Body Horror เนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบครับ อย่างเช่น การกลายร่างแบบ werewolf การตัดอวัยวะ การติดเชื้อ การเปลี่ยนแปลงร่างกายจากสารเคมี หรือเชื้อโรคไวรัสต่างๆ นอกจากเรื่องราว Body Horror ในโลกของหนังแล้วเนี่ย เรายังได้เห็น Body Horror ถูกนำมาใช้ในโลกของเกมด้วย อย่างเช่น Dead Space Resident Evil The Evil Within BioShock The Quarry Outlast Last of Us เยอะ ก่อนที่จะมีคนเรียกชื่อหนังหรือเรื่องราวประเภทนี้ว่า Body Horror เนี่ย มันมีวรรณกรรมคลาสสิกเรื่องหนึ่งครับ ที่เล่นเกี่ยวกับประเด็นร่างกายของคนเรา และเชื่อว่าเป็นวรรณกรรมที่เรารู้จักกันแน่นอน นั่นก็คือเรื่อง Frankenstein Frankenstein เขียนโดย Mary Shelley เอาจริงๆผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าอันนี้มันเป็นเรื่องแรกของ Body Horror หรือเปล่า ใครมีข้อมูลตรงนี้ก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับ แต่ยังไงซะเนี่ย Frankenstein มันก็คือวรรณกรรมคลาสสิกที่เป็นที่รู้จักของคนทั่วทั้งโลก แล้วก็เป็นเรื่องที่ให้คอนเซปต์ความกลัวรูปแบบใหม่บนโลกวรรณกรรม ความกลัวเกี่ยวกับการดัดแปลงร่างกายมนุษย์ การฟื้นคืนชีพของศพ หรือร่างกายที่ได้ตายไปแล้ว นอกจากนั้นเนี่ยมันก็มีวรรณกรรมอื่นๆต่อมาครับ อย่างเช่น The Metamorphosis ของ Franz Kafka เกี่ยวกับคนครับที่ได้กลายร่างกลายเป็นแมลงตัวใหญ่ ซึ่งก็เชื่อกันว่า The Metamorphosis คือแรงบันดาลใจของหนัง Body Horror สุดไอคอนิกอย่าง The Fly เลยทีเดียว คำว่า body horror เนี่ยมีการใช้ครั้งแรกในปี 1983 ครับ คำนี้ปรากฏในบทความที่มีชื่อว่า Horrority: The Textuality of the Contemporary Horror Film เกี่ยวกับการกำเนิดของ subgenre ใหม่ๆ ในโลกของหนังสยองขวัญ ในยุคนั้นก็เหมือนเป็นยุคที่หนังสยองขวัญบูมขึ้นครับ แล้วก็มีคนเล่าคอนเซปต์ความกลัวรูปแบบใหม่ๆ มากมาย หนังแนว Body Horror เนี่ยก็ออกมาให้เราเห็นหลายเรื่องครับ อย่างเช่นเรื่อง The Thing ของ John Carpenter หรือถ้าแฟนๆ ยุค 80 จะมีผู้กำกับแนว Body Horror ในดวงใจคนหนึ่งก็คือเดวิดโคเนนเบิร์กที่สไตล์หนังของเขาเนี่ยมักจะพาเราไปสำรวจความน่าเกลียดน่ากลัวของร่างกายมนุษย์ ผนวกกับประเด็นความก้าวหน้าของเทคโนโลยี อย่างเรื่อง The Fly ที่เป็นอุบัติเหตุด้านเทคโนโลยีที่ทำให้คนเนี่ยผสมกับแมลงวัน กลายเป็นมนุษย์แมลงวันที่หน้าตาน่าขยะแขยงเสน่ห์ของในยุคนั้นก็คงจะเป็นในเรื่องของ practical effect หรือ effect ที่มันจับต้องได้ครับเพิ่มความรู้สึกที่มันสัมผัสได้ทำให้ช็อตชวนแหวะมันถึงอารมณ์ แล้วทำไม Body Horror มันถึงน่ากลัว อย่างแรกครับ Body Horror เล่นกับความเปลี่ยนแปลงของร่างกายของเรา ในแง่มุมที่เราอาจจะไม่ได้รู้หรือไม่ได้เข้าใจมัน ความหมายก็คือมันเป็นสัญชาตญาณของคนครับที่เราได้รับรู้ว่าร่างกายคนมันมีลักษณะแบบนี้ ถ้ามันผิดรูปไปเนี่ยมันจะไปกระตุ้นความรู้สึกลึกๆในใจ ในแง่สัญชาตญาณเราครับว่าแบบนี้มันไม่ใช่แล้วว่ะ อย่างเช่น ถ้าเราตื่นมาแล้วเราส่องกระจก เจอผื่นขึ้นเนี่ยเราก็พารานอยแล้วใช่ไหมครับ แต่เราได้ค้นพบว่าผื่นนั้นเนี่ยมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต มีลักษณะที่น่าเกลียดน่ากลัว เราก็คงจะรู้สึกไม่ดีนัก หรือลักษณะทางกายภาพต่างๆ ของคนที่เราอาจจะไม่คุ้นชินอย่างเช่น หนังเรื่อง Legion ครับ ตัวหนังเนี่ยมันไม่ใช่หนังแนว body horror หรอก แต่พอตัวนี้โผล่ขึ้นมาเนี่ย แล้วเขาก็กลายร่างไปสู่บางสิ่งบางอย่าง ที่หน้าตาก็ยังดูเป็นคนอยู่ แต่สัดส่วนเนี่ยมันดูผิดเพี้ยน แขนขาที่ยาวผิดรูป ใบหน้าที่สัดส่วนผิดแปลกไป อันนี้ก็พาหลอนได้เหมือนกัน หรืออีกเรื่องหนึ่งก็อย่างเช่น Cabin in the Woods ครับ ที่ตัวละครนี้โผล่มาแป๊บเดียวก็แย่งซีนสัตว์ประหลาดแทบทุกตัวในหนังแล้ว ซึ่งถ้าดูกว้างๆเนี่ยตัวละครนี้ไม่ได้ดูแตกต่างจากมนุษย์ทั่วไปเลยครับ แต่ถ้าโฟกัสที่บริเวณใบหน้า จากใบหน้าปกติที่จะมีตาจมูก แต่เขาแทนที่ใบหน้าทั้งหมดด้วยปากครับ และในปากเนี่ยก็เต็มไปด้วยฟัน มันกระตุ้นความกลัวบางอย่างที่ผมก็อธิบายไม่ได้เหมือนกัน ข้อต่อมาที่ทำให้แนว body horror มันน่ากลัวเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกสูญเสียการควบคุมร่างกายของเราเองครับ ตั้งแต่เราเกิดมามีความรู้สึกสำนึกตัวเองได้เนี่ยเรารู้สึกควบคุมร่างกายเราได้อย่างสมบูรณ์ครับ แต่ถ้าอยู่ๆการควบคุมร่างกายของตัวเองมันหายไป หายไปแค่นั้นยังไม่พอ แล้วเราก็กลายไปเป็นอะไรอีกไม่รู้ อย่างเช่นผีดิบที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วก็ไปไล่กินคน หนังซอมบี้คือตัวอย่างเลยครับประเภทนี้ ข้อต่อมาที่ทำให้ body horror มันน่ากลัวเนี่ย ข้อนี้ผมว่าเป็นไฮไลท์เลย ก็คือเรื่องของความรุนแรง ขึ้นชื่อว่าความรุนแรงเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกับร่างกายของคนเราอยู่แล้วครับ อย่างเช่นเรื่อง Human Centipede ลองจินตนาการดูครับว่าถ้า Human Centipede เนี่ยเปลี่ยนคนให้เป็นหุ่นยนต์แทน ความกลัวมันจะหายไปทันที เพราะว่ามันก็เป็นแค่หุ่นยนต์ทรงตะขาบ เราไม่ได้รู้สึกเชื่อมโยงไปกับความรู้สึกของตัวละคร ความรุนแรงใน Body Horror เนี่ยมันก็เล่นกับร่างกายของเราเป็นหลักครับ มีเลือด มีการดัดแปลงร่างกาย สรรหาความเจ็บปวดในแบบที่เราจินตนาการไม่ถึงเลยว่าถ้าร่างกายเราโดนแบบนี้มันจะเป็นยังไงกันแน่ ถ้ามองมาแถวๆบ้านเราเนี่ยหนังไทยที่เล่นกับความสยดสยองของร่างกายมนุษย์ผมนึกถึงหนังแนวพิธีกรรมไสยศาสตร์อะไรแบบนี้ครับ อย่างเรื่องลองของหรือพวกคนเล่นของอะไรแบบนี้ที่แม้เรื่องราวของเรื่องมันอาจจะไม่ได้เล่าถึงการเปลี่ยนแปลงร่างกายโดยตรง แต่ก็มักจะสรรหาฉากพิธีกรรมคุณไสยที่ชวนสยองติดตาเล่นกับของมีคม เล่นกับอวัยวะต่างๆของร่างกาย ที่เรามักจะเสียวไส้ยังมีหนังอีกหลายเรื่องนะครับที่ผมไม่ได้พูดถึงในวันนี้ ถ้าใครมีหนังแนว Body Horror แนะนำเนี่ยสามารถคอมเมนต์แชร์เข้ามาได้ ถ้าจะสรุปความกลัวของหนัง Body Horror เนี่ยมันคือชะตากรรมที่มันน่ากลัวยิ่งกว่าความตายคำนี้มันน่าจะเป็นอะไรที่นิยามความเป็น Body Horror ได้ดีที่สุด เพราะถ้าวันหนึ่งเนี่ยเรากลายไปสู่บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ได้อยากเป็น แล้วเราจะรับมันได้ไหม มันคงจะน่ากลัวไม่น้อยเลย เราได้เห็นสถานการณ์ประมาณนี้ในหนังซอมบี้ที่เราดูกันครับ อย่างเช่นฉากที่คนในครอบครัวโดนซอมบี้กัด คนคนนั้นเขาก็จะขอให้จบชีวิตของเขาก่อนที่ตัวเองจะกลายเป็นซอมบี้ การที่กลายเป็นผีดิบไร้สมองไล่กินคน มันก็อาจจะไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าสมมติว่าตอนเราเป็นซอมบี้เนี่ยจิตสำนึกเรายังอยู่ในร่างนั้น แต่สิ่งที่มันเข้ามาควบคุมร่างกายเราเนี่ยมันคือไวรัสที่พาเราไปเจอกับความน่ารังเกียจน่าขยะแขยงในแบบต่างๆ ตอนที่เราไล่กินคนเนี่ยเราควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่เราสัมผัสได้ทุกๆรสชาติ ทุกๆภาพ ทุกๆสิ่งที่เราต้องเจอ ผมว่าอะไรแบบนี้แหละครับ มันคือสิ่งที่ทำให้ Body Horror มันน่ากลัว